เธอสวยไม่ไหว
พวกเรา
หมู่ลูกเสือนกกระแตแต่แหวนบินข้ามกอไผ่
สวัสดีค่ะ พวกเรามีสมาชิกทั้งหมด
หนึ่งสอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้าทั้งหมดสามคนค่ะ กับผมนายสาวอินทภพอาสาราชลูกเสือสาว
แคมโพสีค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายสาวทฤษฎีอินทซอย ลูกเสือสาวจิมมี่
สวัสดีครับผมเด็ก
สวัสดีครับผมเด็กชายอนุชายชนลูกเสือสาวปังเจี๊ยบค่ะ
พวกเรา
หมู่ลูกเสือนกกระแตแต่แหวนบินข้ามกอไผ่ โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ค่ายพักแรมของเรานี่ไม่ใช่ค่ายพักแรมธรรมดานะคะ เพราะเราจะพาทุกคนไปผจญภัยที่ป่าศรีกระนวนค่ะ
คงเป็นการผจญภัยที่น่าสนุกมากเลยสินะคะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ขวาหัน
หนึ่งสองซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
เราเดินทางมาตั้งนานแล้วนะเมื่อไหร่เราจะเจอทางเข้าป่าสักทีคะนี่
นั่นสิคะจิมมี่ก็ตื่นได้จนขนร่วงหมดแล้วค่ะ แล้วพวกเราหลงป่ากันคะเนี่ย
อย่าเพิ่งตกใจไปเลยนะทุกคนเรามีวิธีการเข้าป่าด้วย
Invisible Text อักขระล่องหนลายมนต์แห่งความรัก
ฮะ Invisible Text อักขระล่องหนร้ายมนต์แห่งความรัก
ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าความรักของปังจีมันวิเศษยังไง มาค่ะจะพาไปดู
ก่อนอื่นเราขอเชิญอาสาสมัครท่านผู้กล้ามาร่วมสนุกกับพวกเรากันก่อนนะคะสองท่านค่ะสองท่านสองท่านค่ะสองท่านเชิญทางนี้เลยค่ะเชิญทางนี้ค่ะผู้กล้าของเราค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้กล้าท่านผู้กล้ามีชื่อว่าอะไรเลยคะ มาจากไหนคะเนี่ย
จากขอนแก่นค่ะ
แล้วท่านผู้กล้าชื่ออะไรล่ะคะพีซลาจากขอนแก่นค่ะ ว้าวหล่อสุดๆไปเลยนะคะ
ว่าเลยหน้าตาคุ้นๆมาค่ะมาส่งอุปกรณ์กันทั้งสองคนเลยนะคะ
เชิญส่งอุปกรณ์ด้านนี้ได้เลยค่ะ
ในขณะที่ผู้กล้ากำลังส่งอุปกรณ์อยู่นั้น เรามาแนะนำอุปกรณ์กันดีกว่าค่ะว่าเราใช้อะไรบ้าง
และอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างล่ะคะ
หนึ่งกระบอกน้ำมนต์วิเศษค่ะ
กระบอกน้ำมนต์วิเศษค่ะ
สองผ้ายันวิเศษ
ผ้ายันวิเศษค่ะ
นี่ค่ะอุปกรณ์ของเราท่านผู้กล้าส่งอุปกรณ์กันเสร็จหรือยังคะ
รอสักครู่นะคะท่านผู้กล้าของเรากำลังสวมอุปกรณ์นิรภัยอยู่นะคะ
เออเลิศเสร็จแล้วนะคะ
แล้วเราจะให้ท่านผู้กล้าช่วยอย่างไรล่ะคะ
เราจะให้ผู้กล้าหยิบกระบอกน้ำมนต์วิเศษอันนี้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 ค่ะฉีดน้ำมนต์ผ้ายันวิเศษอันนี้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 ค่ะ
ท่านผู้ชมพร้อมกันหรือยังคะ ท่านผู้กล้าพร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมจ้า
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มฉีดได้เลยค่ะ
Go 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 go
ฉีดได้เลยค่ะ
เริ่มเห็นทางเข้าป่ากันหรือยังคะ
เริ่มเห็นแล้วค่ะ ลางๆนิดๆหน่อยๆเอง
ค่ะเอาจริงว่ามันเริ่มชัดแล้วนะคะ
เหรอคะ ไหนดูสิคะ
เห็นแล้วค่ะ
งั้นขอฝากไว้ท่านกล้าทั้งสองท่านด้วยค่ะ
แล้วท่านผู้กล้าคะจะมองทางด้านนี้ได้ไงล่ะคะ
ฟังสิคะ จิมมี่สงสัยค่ะ แค่น้ำเปล่าธรรมดาธรรมดาทำไมถึงเปิดทางเข้าป่าของเราได้ล่ะคะ
ถ้าทุกคนอยากรู้กันแล้ว มาค่ะ มาดู
ป้าป้าป้า วิทยาศาสตร์สุดปังรวมพลังหาคำตอบ
สุดปังรวมพลังหาคำตอบ สาเหตุที่เรามองเห็นทางเข้าป่าตรงนี้ได้นั้น เป็นเพราะว่าน้ำมนต์วิเศษที่เราฉีดลงไปคือฟินอลฟทาลีน ซึ่งฉีดลงบนสำลีที่ชุบสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์จุดด่างเอาไว้นั่นเองค่ะ
แล้วฟีนอลฟทาลีนคืออะไรล่ะคะ
ฟีนอลฟทาลีนคือสาร indicator ซึ่งสาร indicator คือสารอินทรีย์ที่ใช้บอกความเป็นกรดและเบสของสารละลายนั่นเองค่ะ เมื่อเราฉีดลงบนสำลีที่ชุบสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นเบสก็จะเปลี่ยนสีจากสารละลายใสไม่มีสีเลยกลายเป็นสีชมพูกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนั่นเองค่ะ
ว้าววิทยาศาสตร์สนุกแบบนี้นี่เอง
ว้าว
แล้วเราสามารถนำหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเรา
เราสามารถนำหลักการนี้นะคะ เราสามารถนำหลักการ indicator นะคะ ไปตรวจสอบสารในครัวเรือนได้ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะ วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา
ถ้าเราเจอทางเข้าป่ากันแล้วนะคะ งั้นเราไปลอดถ้ำเสือเข้าป่ากันดีกว่าค่ะมาเลยค่ะมาเลย
ไปกันเลยค่ะ ไปเล ย
กฎของลูกเสือมีอยู่ว่า
ข้อหนึ่ง ลูกเสือจะต้องติดขนตาปลอม ยาวอย่างน้อย สิบห้า ล้านเมตร
ข้อสองลูกเสือควรจะต้องแต่งหน้า
และข้อสามลูกเสือทุกคนต้องเป็นชายแท้
และข้อสามลูกเสือทุกคนต้องเป็นชาย
ถามได้แล้วค่ะ โอ้ยเสือติดโกง
ใช่แล้วลูกเสือติดโกงเก่งมาก อ๋อรอดแล้วค่ะ
งั้นเราเดินทางกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ซ้ายหัน หนึ่งสอง
หนึ่งสอง กลับระเบิดไม่ใช่เราเหยียบกับระเบิดกันแล้วค่ะ
ตั้งสติกันหน่อยสิคะ นี่พวกเราอยู่ในป่ากันนะคะเนี่ย บอกแล้วใช่ไหมคะ ตอนมาอยากกินยาคุมหมา
แล้วจิมมี่รู้ได้ยังไงคะว่าอะไรคือกับระเบิดของจริง
เพราะดิฉันนะคะ เตรียมกับระเบิดนี้ไว้กับมือเองค่ะ และอีกอย่างฉันคือ นาตาชาโลมานอฟ
แคทเธอรีนยิงมันสิ
ได้ค่ะ
เอาละค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนไปดูการทดลองที่มีชื่อว่า แตะได้แตะดีแตะอีกทีก็ super bomb
แต่ได้แต่ดีแต่ ซุปเปอร์บอ ม
ก่อนอื่นเราขอเชิญอาสาสมัครท่านผู้กล้ามาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะหนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่านหนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่านโอราค่ะท่านผู้กล้ามีชื่อว่าอะไรล่ะคะมาจากที่ไหนคะเนี่ย
มอค่ะจากขอนแก่น
นะคะ คุณคุณหน้ากันไห เลยท่านผู้กล้าคะสำรวจอุปกรณ์นิรภัยจากฝั่งจีนทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
ในขณะที่ท่านผู้กล้าของเรานะคะกำลังสู่อุปกรณ์นิรภัยอยู่นะคะจิมมี่ขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์ของเรากันเลยค่ะ
เอะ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 แล้วอุปกรณ์ในการทดลองของจิมมี่มีอะไรบ้างล่ะคะ
อุปกรณ์ของเรามีดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งกระบอกน้ำ
กระบอกน้ำ
สองน้ำ
น้ำ
และสามฐานกับระเบิดค่ะ
กับระเบิดนะคะ
เชิญท่านผู้กล้าทางด้านกับระเบิดของเราได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ผู้กล้าช่วยยังไงคะเนี่ย
เราจะให้ท่านผู้กล้ารอฟังสัญญาณเสร็จแล้วก็พลิกฐานกับระเบิดของเราได้เลยนะคะ
ท่านผู้ชมพร้อมกันหรือยังคะ
ท่านผู้กล้าพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งพลิกกับระเบิดได้เลยค่ะท่านผู้กล้าระวังกับระเบิดของเราด้วยนะคะ
ตุ๊ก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 
เมื่อไหร่จะระเบิดกันคะเนี่ยคือพวกเราเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้ Amazing มากๆเลยค่ะ
ขอเชิญผมมือท่านผู้กล้าด้วยนะคะ และขออนุญาตรับอุปกรณ์ทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
จิมมี่ค่ะโพจิสงสัยสงสัยค่ะ กับระเบิดของจิมมี่เนี่ยก็มีแค่น้ำเปล่าธรรมดาธรรมดาทำไมมันถึงระเบิดบึ้มบึ้มบึ้มได้คะ
ถ้าทุกคนสงสัยวิทยาศาสตร์ย่อมมีคำตอบค่ะปาปาปาวิทยาศาสตร์สุดปังรวมพลังหาคำตอบ สาเหตุที่ฐานกับระเบิดของจิมมี่นะคะ แตกได้แตกดีนะคะ เป็นเพราะว่าจิมมี่นะคะได้ทำการใส่เม็ดฟูลงไว้กับฐานกับระเบิดที่มีอยู่ก่อนแล้วค่ะ
และเม็ดฟูที่จิมมี่ใช้ในการทดลองคืออะไรล่ะคะ
เม็ดฟูที่จิมมี่ใช้ในการทดลองนะคะ ก็คือเม็ดฟูที่เอาไปทำความสะอาดฟันปลอมหรือว่าที่ครอบฟันนั่นเองค่ะ
โดยทั่วไปนะคะ เม็ดฟูจะประกอบด้วยสารที่มีฤทธิ์เป็นกรด เช่น กรดซิตริก และสารกลุ่มคาร์บอเนตและไบคาร์บอเนตค่ะ
ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ มีส่วนประกอบสำคัญนะคะ ในการสังเคราะห์ด้วยแสงและสร้างอาหารของพืชนั่นเองค่ะ
ว้าว
วิทยาศาสตร์สนุกแบบนี้นี่เอง
แล้วเราสามารถนำหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ไงบ้างคะ
เราสามารถนำหลักการนี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในการทำเม็ดฟูนะคะที่เอาไว้ลดแบคทีเรีย คราบผักและสิ่งสกปรกบนผิวฟันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีเม็ดฟูเพื่อละลายเสมหะและวิตามินเม็ดฟูเมื่อละลายลงน้ำนะคะจะดูดซึมได้ทันทีนั่นเองค่ะ
เห็นไหมล่ะคะ วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา
โอ้ยเราจะทำระเบิดแล้ว
ใช่ไหมคะ กับระเบิดก็ต้องหนี นี่ก็ติดเหมือนกันค่ะโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไปชุมนุมรอบกองไฟกันเลยดีกว่าค่ะ
และชุมนุมรอบกองไฟวันนี้นะคะ มาในธีมที่มีชื่อว่า Flame of Hope จุดไฟแห่งความหวัง รวมพลังสามัคคีค่ะก่อนอื่นนะคะ ขอให้พี่น้องลูกเสือที่ยืนอยู่ด้านหน้าเวทีทุกคนนะคะยืนขึ้นเพื่อเคารพแด่กองไฟศักดิ์สิทธิ์ค่ะ และขอเสียงปรบมือดังๆ แบบป้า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 บให้กับเผ่าซูลูสุดสวยของเราด้วยนะคะ พี่กะ
กา ซูลูแซมบาลูอะซูลูบาซิกา
ซูลู
โอ้ยเผ่าซูลูของเราจะมีสองคนไม่ได้นะคะ ก่อนอื่นเราขอเชิญอาสาสมัครท่านผู้กล้ามาร่วมเป็นซูรูกับพวกเรากันก่อนค่ะหนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่านหนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่าน
นี่ท่านผู้กล้าชื่ออะไรคะ
ชื่อสุณฐาค่ะ
นะคะ ขอเชิญผู้กล้ามาสวมชุดเป็นซูลูกับเราทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
และในขณะที่ท่านผู้กล้าสวมชุดซูลูและอุปกรณ์นิรภัยอยู่นั้น โพจีขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์ในการทดลองของโพจีก่อนนะคะ
และอุปกรณ์ของโพจีมีอะไรบ้างล่ะคะ
อุปกรณ์ในการทดลองของโพจีนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กองไฟแห่งความหวัง
กองไฟแห่งความหวัง
สอง ผงสะกิดไฟ
ผงสะกิดไฟค่ะ หลังจากที่ท่านผู้กล้าของเรานะคะ สวมชุดหรืออุปกรณ์นิรภัยเสร็จแล้วนะคะเชิญที่กองไฟแห่งความหวังของพวกเราได้เลยค่ะ
เอ้าว่าแต่เราจะให้ผู้กล้าช่วยไงล่ะคะ
เราจะให้ท่านผู้กล้านะคะ เทผงสะกิดไฟลงไปที่กองไฟแห่งความหวังของพวกเราได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วหรือยัง
ท่านผู้กล้าพร้อมกันแล้วหรือยังคะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งติดไฟได้เลยค่ะ
สะกิดไฟได้เลยค่ะ
สุ่มกะลิกะลิกะลิสุ่มกะลิกะลิกะลิสุ่มกะลิกะลิกะลิสุ่มอะสุ่มกะลิกะลิกะลิสุ่มกะลิกะลิกะลิสุ่มกะลิกะลิกะลิสุ่ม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 
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้กล้าด้วยค่ะ นี่ค่ะมารับรางวัลกับปาจีทางด้านนี้
โพจีคะจิมมี่สงสัยค่ะ ว่าทำไมแค่ผงสะกิดไฟธรรมดาธรรมดาถึงจุดกองไฟความหวังของพวกเราได้นะคะ
ถ้าจิมมี่อยากรู้วิทยาศาสตร์ก็ย่อมมีคำตอบค่ะป้าป้าป้า
วิทยาศาสตร์สุดปังรวมพลังหาคำตอบ
วิทยาศาสตร์สุดปัง
สาเหตุที่เราสามารถจุดกองไฟแห่งความหวังของพวกเราได้นั้น เป็นเพราะว่า
เป็นเพราะว่าโพจีได้เตรียมสารละลายไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ไว้ที่ขวดรูปชมพู่ตรงนี้ค่ะ และเมื่อผู้กล้าเทผงสะกิดไฟ ซึ่งเป็นโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะคะ หรือด่างทับทิมนั่นเองค่ะ จะทำให้เกิดปฏิกิริยาแบบคลายความร้อน จึงทำให้เกิดแก๊สออกซิเจนบึ้ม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 แบบเมื่อกี้เองค่ะ
ทำให้เราเห็นเป็นไอถูกพ่นออกมาจากภาชนะ ซึ่งในขวดนั้นมีทั้งแก๊สออกซิเจนและไอน้ำนั่นเองค่ะ
ว้าว วิทยาศาสตร์สนุกแบบนี้นี่เอง
สนุกแบบนี้นี่เอง
และเราสามารถนำหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้อย่างไรบ้างล่ะคะ
เราสามารถนำหลักการเรื่องการเผาไหม้หรือการสันดาปซึ่งเป็นปฏิกิริยา oxidation ซึ่งเกิดจากสามองค์ประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เชื้อเพลิง
เชื้อเพลิง
สอง แก๊สออกซิเจน
แก๊สออกซิเจน
และ สาม ความ ร้อนค่ะ
ความร้อนค่ะ และสิ่งที่ได้จากการเผาไหม้นะคะ ก็คือพลังงานความร้อนค่ะ ซึ่งพลังงานความร้อนนะคะ เราสามารถนำไปผลิตในกระบวนการการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา
ดังคำกล่าวที่ว่า
จุดประกายความคิด
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี
สู่วิถีแห่งนวัตกรรม เอาละค่ะ ค่ายลูกเสือของพวกเราก็ได้จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ Thank you for your attention ขอบคุณและสวัสดีค่ะ